หนู หนู ตา พ่อว่าพ่อจะ
บ่ ปล่อยไป มันเดิกแล้ว ฮ้านก็ปิดแล้ว นอนหั่น มื้ออื่นก็ซื้อของแต่เช้าอะ
เออ ไปแป๊บเดียว
บ่
เอา เบิด
โอ้ย พ่อเฮ็ดแต่แนวนี้ เดี๋ยวเขาก็หาว่าหนูแบบเห็นแก่เงิน ปิดฮ้านแล้วติ
ปิดแล้ว
บักเก้ามาโทรมา
แป๊บเดียว
กินฮ้านใดอะ
นี่แหละ ในวารินนี่แหละ บ่ไกลดอก
จองโต๊ะยัง
ยัง
ถ้าเมาก็นอนบ้านหมู่เด้อ อย่าให้เป็นห่วง ขับรถบ่ได้บ่ต้องขับ นอนนั่นล่ะ
โอเค